สวัสดีครับ พบกับผม แบ็งค์ สายบันเทิง ก็ วันนี้ก็ หลายๆครั้งมีพี่น้องสายบันเทิงถามผมขึ้นมาว่า ทำไมผมถึงยังไม่มีใครสักทีเรื่องราวก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว ทำไมถึงยังไม่หาใครสักคนหนึ่งมาดูแลก็ จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่ามีนะครับมีผ่านเข้ามาในชีวิตของแบ็งค์ สายบันเทิงก็มีแต่ว่าอย่างว่าด้วยว่าประสบการณ์และก็ให้มันเป็นบทเรียนเราก็ต้องคิดกันหน่อยส่วนเพื่อนเพื่อนพี่น้องสายบันเทิงหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ว่าอยากจะมีใครสักคนหนึ่งก็ฟังเรื่องนี้ดูนะครับวันนี้ผมจะใช้คอนเทนต์ที่ว่าหากจะมีใครสักคนในชีวิตก็ลองฟังกันดูนะครับ หากจะมีใครสักคนเข้ามาอยู่ร่วมในชีวิต สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้เมื่อมีคนคนนี้อยู่ด้วยแล้ว ชีวิตมันดีกว่าตอนที่อยู่คนเดียวหรือเปล่า คนที่คุณเลือกที่จะแชร์ความคิดความรู้สึกร่วมกัน เขาคือคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจไหม คุณจะเป็นตัวของตัวเองในด้านที่ดีในแบบที่เป็นธรรมชาติที่คุณมีความสุขได้หรือเปล่า หรือรู้สึกอึดอัดกับการที่ต้องเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณตลอดเวลา การเลือกใครสักคนให้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ชีวิต เราก็ควรเลือก คนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องสมบูรณ์แบบแต่อย่างน้อย ก็ต้องมีความจริงใจ ที่จะ ส่งเสริมกันและกัน และเติบโตขึ้นไปพร้อมๆกันมันเป็นเรื่องที่ดีนะในวันที่คุณล้มลง แล้วหันไปข้างๆยังมีใครบางคนที่คอยยื่นมือไว้ให้คุณเป็นกำลังใจให้คุณ แต่หากคบกับใครแล้วมันกลับรู้สึกสิ้นหวังในชีวิต รู้สึกไร้คุณค่าลงไปเรื่อยๆเหงาในยามที่อยู่ด้วยกันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ทุกครั้งที่ได้เจอกัน ถึงเวลาหรือยังที่คุณจะตั้งคำถามว่า คนคนนั้นอยู่ในชีวิตของคุณเพื่ออะไร การทนอยู่กับคนที่ไม่ใช่พยายามแค่ไหนก็ทั้งหมดในชีวิต เหมือนกับชีวิตย่ำเดินอยู่กับที่ ความรักมันคือการมองเห็นคุณค่าในตัวเองและเห็นคุณค่าของคนที่ยอมรับไปพร้อมๆกัน แต่ถ้าบางคนก็ยังไม่เติบโตพอที่จะเข้าใจ ว่าการสร้างคุณค่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นการใส่ใจการให้เกียรติคนที่อยู่ร่วมกันเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น คุณก็ต้องเลือกเอง ว่า จะกลับไปเริ่มต้น และไปเดินอยู่คนเดียวอีกครั้ง เพื่อจะสบายใจกว่า ความรู้สึกเหงาหรือว่าโดดเดี่ยว เพราะถ้าคุณเลือกคนที่ไม่ work กับชีวิตไม่ work คุณก็จะต้องรู้สึกเหงากับโดดเดี่ยวเอาอยู่ดี หากมีใครสักคนในชีวิต ถ้าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณ มันก็ใช่ทุกช่วงเวลาทั้งอดีตและปัจจุบัน แต่ถ้าคนบางคนเหลือแค่หน้าตา และคงเป็นเหมือนคนเดิม แต่สิ่งดีๆ ที่เขาเคยเป็นในอดีต ที่คุณเคยตกหลุมรัก เขาคนนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วเหมือนตายจากเราไปแล้ว คนต่อหน้าคุณเขาเป็นแค่คนที่เคยใช่ในอดีต แต่กลายเป็นคนแปลกหน้าที่เหมือนคุณไม่รู้จักเขาเลยในปัจจุบัน หากจะมีใครสักคนในชีวิต จงเป็นคนที่คุณเลือกเขาด้วยสติ เลือกเขาเพราะเมื่อคุณได้อยู่ด้วยกัน คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นใจ ในพื้นที่ชีวิต ถ้าคุณมัวแต่เสียดาย สิ่งที่หมดอายุไปแล้ว สิ่งที่เน่าเสียไปแล้ว และเป็นพิษ เรื่องราวที่เป็นพิษ คนที่เป็นพิษ ต่อจิตใจ คุณจะถูกบั่นทอนจนสูญเสียพลังงานชีวิต จงรักคนที่ใช่ และให้ความรู้สึกคนที่มีคุณค่า แต่ถ้ามันไม่ใช่ จะรู้เลยว่าทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสม มีเวลาที่ใช่ของมัน จงกล้าที่จะอยู่เชื่อมั่นและมีความสุขด้วยตัวของคุณเอง จนกว่าที่จะได้เจอคนที่เห็นคุณค่าของคุณจริงๆนะครับ หากจะมีใครสักคนในชีวิต นี่คือสาเหตุที่ผมยังไม่มีใครนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ แบ็งค์ สายบันเทิง